สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Mitsubishi Pajero นะฮะ เป็น Pajero Sport นะครับ ตัวนี้ฮะเราทำการปูพื้นหนังนะครับสำหรับของเดิมที่มีมาเป็นพรมนะฮะ เราทำการทำความสะอาดพรมนะฮะแล้วก็ทำหนังทับพรมไปทีหนึ่งนะฮะ เพื่อให้ รถมีความสะอาดนะครับ ดูแลรักษาง่ายครับ เหมาะสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้ เหมาะสำหรับคนที่ ไม่มีเวลาดูแลรักษารถนะฮะ การปูพื้นเป็นหนังเนี่ยทำให้เราประหยัดเวลานะครับ แล้วก็การดูแลง่ายด้วยนะฮะ คนที่มีโรคประจำตัวเช่นภูมิแพ้นะครับ หรือ แพ้ฝุ่นแพ้ละอองนะครับ ที่สะสมอยู่ในพื้นที่เป็นพรมของตัวรถนี่เหมาะมากเลยฮะสำหรับคันนี้นะฮะ เรามาดูกันนี้ฮะว่าเป็นแบบไหนนะครับ นะฮะปูพื้นหนังนะฮะ ปูเป็นหนังทั้งคันเลยครับผม เลือกมาปูแบบนี้เลยนะฮะ ดูแลรักษาง่ายครับ น้ำหกก็ไม่เป็นอะไรนะครับ อันนี้เป็นหนัง PVC นะฮะแจ้งก่อนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube นะครับ ที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะโทรได้ที่เบอร์ 081 953 7181 นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ